กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนเด้อมื้อนี้โอ้ เนื้อครับผม จุ่มเนื้อครับ จุ่มเนื้อเด้อ โอ้ย หั่นสไลด์บางๆครับพี่น้อง ติดมันหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วขมเด้อพี่น้อง มา พบพ้อกันเช่นเคยในช่องเกษมพากินครับพี่น้อง เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นี่เลยพี่น้องเด้อ ปาดน้ำเดือดนะครับ น้ำซุปหม้อดินพี่น้อง นี่ เนื้อเฮา สุดยอดเลย ผักก็มีส่ำนี่แหละครับพี่น้อง มา มาผักชีเอาลงเลย ลงอันนี้เลยพี่น้อง นี่ ผักหอมใบเลื่อยเด้อพี่น้อง นี่ เอ็นนะครับ ต้มตุ๋นเอ็น อ่ะ โอ้ แจ่วขมพี่น้อง มา ขออนุญาต เบิ่ง เบิ่ง จุ่ม จุ่มพี่น้อง จุ่ม นี่ จุ่มพอสะดุ้งพี่น้อง เบิ่ง แจ่วขมพี่น้อง แจ่วขม อื้อหือ พุ่นนะ มา จัดไปพี่น้อง กินนำกันแซ่บๆ ขม ขมสับ อื้อหือ ครับ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ ผมตุ๋นเอ็นมันไว้ครับนี่ นี่เอ็น เอ็นแก้ว โอ้กรอบ กินแจ่ว ยำกุ้มๆ จุ่มอย่าจุ่มสุกครับ พอสะดุ้ง พอสะดุ้งแซ่บเลย นี่ ส่ำนี่ โอเคแล้ว โอ้ คักคัก คักพี่น้อง ฮ้อนๆ น้อง กินน้ำเก๊กฮวยพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเด้อ เนื้อนี่งามๆ เลยพี่น้อง มาพี้เลย นี่ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ สุดยอด อื้อหือ หอม อยู่บ้านครับพี่น้อง โอ้ย น้ำเก๊กฮวย อยากมาเห็นเบิด หอมฮ้อนๆ พุ้นนะ โอ้ย กินป่ะ อื้อหือ ฮ้อนๆ สองพี่น้อง จุ่ม จุ่มซ้ำพอสะดุ้ง เอาเลย ครับ บ่มีเหนียว แจ่วขม พี่น้อง จังซี่เลย เกงขาสั้นพี่น้อง กินอยู่บ้าน โอ้ย สุดยอด น้ำซุปก็สุดยอดเลย โอ้ย นี่พอสะดุ้งพี่น้อง จัดเลย ขมอำลำ น้ำซุปเด็ด ถิ่มลง ผ่าน สุดๆ ไปเลยจ้า น้อง ออกพรีเมียม พรีเมียม สะดุ้ง สะดุ้งพี่น้อง จิ้มเข้าไป โอ้โห มา จัดไปพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ฮ้อน เอ็น เอ็นพี่น้อง โอ้ย เด็ดเด็ด สะดุ้ง สะดุ้ง บ่ต้องอันนี้ คัก ข้างใน ออกม่วงๆ แดงๆ พอดีโลด พอดีแซ่บพี่น้อง ผักคั่ว ฮึบ มา ป๊าด แจ่วขม <coughs> โอ้ย บักพริกขมหลาย โอ้ บักพริกเผ็ดหลายเลย บักพริกขมว่าซั่น อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ ที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจในช่องเกษมพากินนี่เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ